สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้าตัว General Introduction นะครับ ซึ่งเจ้าตัวโมดูลเนี้ยมันก็จะพูดถึงว่าเราอ่ะจะเรียน Regression ไปเพื่ออะไร Machine Learning คืออะไร แล้วเจ้าตัว Regression หรือ Machine Learning เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อ Daily Life ของเรายังไงนะครับ โดยเราไปเริ่มจากคำถามแรกเลยครับ Machine Learning คืออะไรนะครับ Machine Learning เนี่ยครับมันก็จะเป็น process ที่ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเรียนรู้เองโดยข้อมูลนะครับ ซึ่ง การเรียนรู้นั้นอ่ะมันจะออกมาอยู่ในรูปแบบของโมเดลนะครับ ซึ่ง process เนี้ยจะเป็นการ replicate ของ human นะครับ ว่าเวลาคนจะเรียนรู้อะไรใช่ไหมครับ มันก็ต้องเรียนรู้จาก experience มันก็ต้องแบบเคยมองเห็นต้องแบบเคยทำงาน ซึ่งการเคยมองเห็นเคยทำงานเนี่ยก็เป็นการเก็บ Data การสร้างโมเดลครับ เพื่อให้แบบมีความสามารถในการที่จะไป ทำต่อไปในอนาคตได้นะครับ ประเภทของเจ้าตัว Machine Learning นะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 ประเภทหลักๆ ก็คือ 1 ก็คือ Supervised Machine Learning ก็คือการสร้างโมเดลเพื่อไป predict ต่างๆครับ เพื่อ predict ต่างๆ เช่น predict ราคาหุ้นในอนาคต predict ยอดขายในอนาคตนะครับ Unsupervised Machine Learning เนี่ยก็คือการสร้างโมเดลแต่รอบนี้จะไม่มี label แล้ว อันแรกอะ Supervised Learning อะจะเป็น label ในการ predict ใช่ไหม Unsupervised Learning อะจะไม่มี label ในการ predict แล้ว ก็อาจจะเป็นการ segment กลุ่มลูกค้า เรามี data set ใช่ไหมครับ เราอยากจะ segment กลุ่มลูกค้าเป็นหลายกลุ่ม อันนี้ก็จะเป็น Unsupervised Machine Learning และตัวสุดท้ายก็คือ Reinforcement Learning ก็คือ การให้เจ้าตัว คอมพิวเตอร์เราเนี่ยเจ้าตัวโมเดลเราเนี่ยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับจากการ simulation ทีนี้นะครับเจ้าตัว example ของ reinforcement learning อ่ะก็คือไอ้เจ้าตัว AI ครับที่มันเล่นโกะชนะแชมป์โลกนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่าง ทีนี้เจ้าตัว supervised machine learning เนี่ยมันก็จะเป็น topic ที่เราอ่ะ จะพูดกันทั้งคลาสเลยนะครับเจ้าตัว supervised machine learning เนี่ยมันก็จะเป็นการ predict ใช่ไหมข้อมูลที่ไม่เคยเห็นมาก่อน predict label นะครับซึ่ง label อ่ะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือ 1 categorical data label ที่เป็น categorical data หมายถึงผมอ่ะจะ predict อะไรที่เป็น category เช่นผมจะ predict ว่า response เนี่ยจะตอบ yes หรือ no ผมจะ predict ว่าพรุ่งนี้จะฝนตกหรือไม่ตกอะไรครับซึ่งมันจะเป็น category ครับ และ label แบบที่ 2 ก็คือ numerical data นะครับผมจะ predict ยอดขาย ผมจะ predict จำนวนฝุ่นอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันเป็นจำนวนตัวเลขนะครับ ซึ่ง แบบที่ 2 ครับ numerical data การสร้าง machine learning เพื่อ predict numerical data แบบนี้ครับเราเรียกว่า regression นะครับซึ่งจะเป็น topic ใหญ่ครับที่เราจะเรียนกันใน Course นี้เลย ทีเนี้ยเจ้าตัว regression เนี่ยผมจะพูดถึงตัวแรกนะครับก็คือ linear regression เจ้าตัว linear regression เนี่ยมันจะเป็นรากฐานของเจ้าตัวทุกโมเดลเลยของทุก regression ที่เราจะกำลังจะเรียนกันในคลาสหลังๆนะครับ โดยเราจะมี objective ของการทำ linear regression อยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือทำไปเพื่อทำนายข้อมูลก็อย่างที่บอกครับตาม objective ของ Supervised Machine Learning เลยทำไปเพื่อทำนายข้อมูลนะครับ เช่นทำนายยอดขายทำนายราคาวัตถุดิบ หรือเราทำไปเพื่ออธิบายความสัมพันธ์เชิงธุรกิจนะครับ เราทำ linear regression เนี่ยเราสามารถดึงเจ้าตัวพวก coefficient เนี่ยเพื่อมาอธิบายได้ว่า ฟีเจอร์นี้ครับมันมีผลด้านบวกด้านลบต่อโมเดลเรา ฟีเจอร์นี้มันมีผลมากนะต่อโมเดลเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากรู้ว่าปริมาณฝุ่นเนี่ยมันมีผลต่อยอดขาย ของบริษัทไหม หรือเราอยากรู้ว่าเจ้าราคายางโลกเนี่ยครับมันมีผล ต่อราคาวัตถุดิบที่เราต้องการจะซื้อเข้ามาในบริษัทไหมครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันหลักๆนะครับของเจ้าตัว Regression Machine Learning นะครับ